เก่ง
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม สวัสดีค่ะ
มาแม่มาทักทายป้าป้านะนะตอนเย็นนะคะ วันนี้ป้านุ่มมาอาบน้ำให้หนู ป้านุ่มมาอาบน้ำให้หนูค่ะตาเอ
จ้ะ
เอเอ
ไม่ร้องเลย
ไม่ร้องเลย
เก่งนะ
หนูเก่งแล้วค่ะ หนูไม่ร้องแล้วค่ะ หนูนั่งอยู่นิ่งๆได้แล้วค่ะ
ใช่ไหม
ปกตินิ่งไม่ได้
เก่งใช่ไหม
คุยกับป้านุ่มนี่ดอก
เก่งเลย
คุยสิเอาคืนเออนั่นละเออ
อันนี้ <laughs> มือนึงก็ไปเปิดถึงจะบอก
<laughs> เอาคือยิ้ม
อย่าคนเก่งใช่ไหม
อืม
อืม
อืม อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำนะคะ มันอยู่ตรงกระจกพี่น้อง สีลายในเงามันเสียงเอื่อยคุณ เต็มเลย เต็มหน้าอกเลยเนื้อหนังมังสา
ชู
บังบังเดียวบังปนมมันคือไหลวะ คือไหลวะ
ไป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 
อืม
ไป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  อะไรอะไรไหนไหนไหน ไหนไหนไหน ไหนคนเก่งแล้ว ไหลจุดกันละ
ตาเอ อืม อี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 คือเฮ็ดตาจั่งซั้น ตาไหลใส่กันอีกแล้ว อืม เสร็จแล้วค่ะ ฉีกแล้วค่ะ
สบายตัวละ
อีกแล้
สบายตัวแล้ว
ว อืม
สบายตัวแล้วค่ะ
อืม
อืม อืม สบายตัวอาบน้ำเก่งเนี่ย สูงแล้วเนี่ย
เสียงพี่พี่เห่าใครอ่ะ พี่พี่เห่าไม่พี่ไอรินก็พี่ดอม
อืมเอา ไหนไอ้ที่มา ขูด ลิ้น แปรงลิ้นแปรงฟัน
นี่ไหนลิ้นอ่ะ อันนี้อันนี้ใส่ก่อน
ฉี่ราด
เอาละไอเอาเอาใส่ไว้เฉยๆ
อันนั้น ไว้
อืมตัวตอนมักตัวแปดบ่
ว่าว่าว่า
บีบบีบบีบ หมุนน้ำบีบไปน้ำ ทาหาหิง บีบไปน้ำ เออแล้วก็บีบไปเนี่ย ไอลองดวงหรอปะเนี่ยเออ อืม มาแป้งเลย อืม โอเค
อืม อืม
มาคุยแล
อืม้
ว
อะไรเหรออืม ดุงดุงอะไรคนเก่ง คนเก่งคนเก่ง
ทาแป้งหน่อยเลย เพราะว่ามันเหนียว มันร้อน เดี๋ยวก็อยู่ห้องแอร์ เดี๋ยวก็ออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ
จ้ะ ไปดมผัดกะเพรา
หอนอะไรมือนี่ นี่ทาได้ละทีนี้ นี่ยังกินกำปั้นละ
กินตำปั่น
แบ่งลิ้นหน่อยแปรงลิ้นหน่อย
กินตำปั่น
มึงตาดูหันน่ะว้ายจะเห็ดหยังบุละ
กิน กินตำปั่น
กินตำปั้นตำปั้น
เอาน้ำที่ไหน
เราไม่ต้องใส่ทำมาเลย
น้ำลายเขานี่แหละ
อืมมันตูโตแล้ว
ไหนไหนไหน
ตึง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 
ดูชี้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 อ่า
เข้าไปแล้วกวดออกมาเห็นตั้งแต่ กวดออกมาหลดเออ
อ่า อืมไหนดูชี้ ไหนดู ไหนดูชี้ดูชี้ดูชี้
อืมเอาอีกเอาอีก
อ่า
เอาอีก ต้องทำ
อ่า อ่า
อืม
มันเป็นขาวๆมันก็เริ่มลดแล้ว
อืม ว่าได้เฮ็ดมือเดียวก็เป็นได้
อืม ผ่าน คือเฮานี่ละกินนมเป็นเนาะ
อืม อืม
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด จกตายของ
จกตาตะเอง อืม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าหัน กินกำปั้นตะของ
ไหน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  ไหนไหนไหน ใครอาบน้ำเก่ง
อันนี้ชุดเล็กเนี่ย
ใครอาบน้ำเก่งหนูเหรอ
ชุดมันเล็ก ศูนย์ถึงสาม
หนูเหรอ
อืม เล็กว่าปนม
ไม่พอดีนะ
เนาะ มันพอดีโพด อืม ก็ใส่ได้อีกหนึ่งเดือนใส่ได้อีกก็บ่กี่ครั้งแล้วนี่
เยอะอยู่หรอก
ชุดนี้นะ
ชุดนี้
อืม
จ้า
ใส่แบบนี้แหละเวลานอนเปิดแอร์
จ้าจ้า จ้าจ้า
เปิดแอร์ก็เปิดแอร์ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เอ้ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกประมาณนี้ อื
ว้าวเสร็จแล้วค่ะ
ม ไปลุกขึ้นยื
เสร็จแล้วค่ะ
น ขอบคุณค่ะป้านมยังขอบคุณค่ะป้าป้า ขอบคุณค่ะป้าป้า
คือแต่นอนไล่ดอกนี่ คือแต่นอนไล่ดอกนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม แล้วลายผีเสื้อค่ะ
อุ้ยอุ้ย
แล้วลาย butterfly ค่ะ โอเค เรียบร้อยไปเลย
อะไรผ่าน ไปเล่นเลยนะ
เดี๋ยวเบิ่ง
ไปเล่นเลย
อืม เอ๊
ออกมาจะชมวิวด้านนอกแล้ว
พี่ลิซ่ามาพอดีคุณยายก็อยู่ด้วยค่ะตาเออาเอ
ไม่เมฟไม่เมฟ
ไม่เมบไม่เมบพี่ไอรินบอกไม่เมบเออว่าเขาเรียกไม่รีเลยเนาะ เนาะว่าหนูไม่รีเลยเนาะ
ไม่มี
ไม่เมบตัวเหรอ เออ
ไม่แมบ
เอาไม่แมบว่าตาเองเลยมาดูล่ะ <laughs> มองหน้ามองหน้าเลยมองหน้าเลย <laughs> ใช่แล้วคุณยาย อืมได้ ไม่เมบพนะพี่ไอรินว่ะ
ไม่แมบ
เย็นสบายเลย
ไม่แมบนั่งแมบด้วย
เย็นสบายเลย
อะไร
<laughs> คุณยายอยากกินขนม คุณยายอยากกินขนมไม่ทิพย์ซื้อซื้อขนมข้าวเกรี๊ยวกุ้งมาก มันอร่อยมากเลยนะคะเพิ่งมาส่งวันนี้นะยาย ใช่ ใช่ วันนี้มีเพื่อนเยอะเลยใช่ไหมลูก ฮะมีพี่ๆเยอะเลยพี่มาหาเยอะเลยพี่ๆนะ เอาเอาเอาทีขาครั้งหนึ่งอัน ขาครั้งหนึ่งยันจังสิคือคืออันแบบเวลาแบบหิวหรือว่าบ่พอใจยังนะ ยังบ่ทันใจจังซี่นะ ถามพี่นัทยังได้ยังขนมจีนตำกุ้งให้ยายน่ะ ยายรออยู่ค่ะหิวนอนละ
ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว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 
ง่วงนอนแล้วเง่าแล้วบ่ลูก หนูเง่าแล้วใช่ไหมคะ
พอดีเลยเนาะ
อืมพอดี มันศูนย์ถึงสามเดือนสุดนี่นะ
เนี่ยพอดีงามหลาย
อืมคนสวย คนสวยมามีมาลูกบ่บ่
ใส่ชุดผีเสื้อ
ลา ลาลา อืม ไอ
อันนี้ค่ะอันนี้คน
หาตาหาไอริสเอาเมื่อนำเลยนะ อืมมองที่บ่มีดอกกัน
แต่
เสีย
เอากำลังสิหาวพนมแหม่หนูกำลังจะหาวบ่แฉบช้ำมาดูล่ะ หนูหาวบ่แฉบช้ำ อืม ยังพี่ดอม ยังพี่ดอมเบิ่งอีหยังบุล่ะ ไหนดูพี่ดอมสิ พี่ดอม สวัสดีครับยายเป็นบ่าวแล้วหนูกี่ขวบแล้วเนี่ย หืพี่ดอมพี่ดอมกี่ขวบแล้ว
เก้าขวบแล้วครับ
เก้าขวบแล้ว อืมไงเราพี่น้องไงเป็นบ่าวแล้วพุ่นนะ อ่ะโอเคค่ะคลิปนี้ลาป้าป้านานาไปก่อนไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ